เรื่อง ฝันร้ายคนขี้เกียจ ในหมู่บ้านเล็กๆที่โอบล้อมด้วยทุ่งนาเขียวขจีมีกระท่อมซอมซ่อหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมทาง ที่นั่นเป็นที่อาศัยของชายผู้มีนามว่าจัน เขาเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะขอทานที่ขี้เกียจที่สุด จันแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยในชีวิตประจำวันเพราะความใจบุญของผู้คนในหมู่บ้านที่ยังคงเผื่อแผ่ข้าวน้ำให้เขาอย่างไม่ขาดสาย ในบ่ายวันหนึ่งที่อากาศอบอ้าวจันกลับมาที่กระท่อมพร้อมกับความรู้สึกพอใจผิดปกติ วันนี้เป็นวันที่เขาได้ข้าวสารมามากกว่าทุกครั้งจากการบริจาคของเศรษฐีใจดีคนใหม่ในหมู่บ้าน เขาจัดการเทข้าวสารทั้งหมดใส่ในโอ่งดินเผาขนาดใหญ่ใบหนึ่งซึ่งเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่มีค่าที่สุดที่เขามี จันลากโอ่งใบนั้นไปวางไว้ที่ปลายเตียงไม้เก่าๆของเขาเตียงที่เขาใช้เวลานอนคิดฝันมากกว่าใช้แรงงานก่อนจะทิ้งตัวลงนอน แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลอดช่องโหว่บนหลังคาและฝาผนังกระท่อมลงมาเป็นริ้วๆภายในห้องเต็มไปด้วยกลิ่นอับของฟางและดินจันนอนอยู่บนเตียงไม้ที่ส่งเสียงดังเอี๊ยดอ๊าดทุกครั้งที่เขาขยับตัว ดวงตาของเขาทอดมองไปยังโอ่งข้าวสารที่ตั้งตระหง่านอยู่ปลายเท้าเหมือนมองเห็นอนาคตอันรุ่งโรจน์ของตนเอง จันถอนหายใจอย่างเกียจคร้านก่อนจะเริ่มกระบวนการคิดของเขา เขาพึมพำกับตัวเองว่า ข้าวสารกองนี้มันเยอะจริงๆถ้าเก็บไว้ดีๆนี่ก็อยู่ได้เป็นปีเลยนะ แต่จะดีกว่านี้ถ้ามันงอกเงย ใช่แล้วหากเกิดข้าวยากหมากแพงเมื่อไร ข้าจะเอาข้าวสารพวกนี้ไปขายคงได้เงินมามากโขเลยทีเดียวละ เขายิ้มย่องมือประสานกันไว้บนหน้าอก และเงินก้อนนั้นข้าจะเอาไปซื้อวัวหนุ่มสาวสุขภาพดีคู่หนึ่งมาเลี้ยง พอวัวมีลูกข้าก็จะซื้อควายมาอีกคู่ คอยดูเถอะ <laughs> ความฝันของจันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆในหัวของเขา เมื่อวัวควายขยายฝูงจนมากพอข้าก็จะขายพวกมันทั้งหมดแล้วเอาเงินไปสู่ขอแม่หญิงสักคนมาแต่งงานเป็นเมีย <laughs> และพอมีลูก ลูกชายก็จะต้องเป็นคนดีมีความสามารถแน่ๆในขณะที่เขาพูดเขาก็พลิกตัวตะแคงข้างทำท่าเหมือนกำลังอุ้มเด็ก ข้าก็จะเป็นคนเลี้ยงดูเขาเองจะคอยดูแลไม่ให้คลาดสายตา และในขณะที่ข้าเลี้ยงลูกเมียข้าก็จะออกไปทำนาอย่างขยันขันแข็งเพื่อให้ครอบครัวเรามีกินมีใช้ นายจันนึกภาพชีวิตในอนาคตอันแสนสุขที่เขานั่งสบายๆในบ้านโดยมีทรัพย์สมบัติและคนปรนนิบัติ แต่แล้วความขัดแย้งก็ผุดขึ้นในความคิดของเขาเอง เอ๊ แต่ถ้าวันหนึ่งเมียของข้าเกิดบ่นขึ้นมาล่ะ ถ้านางไปทำงานหนักจนเหนื่อยแล้วก็บอกว่านางจะไม่ยอมไปทำงานอีกต่อไปแล้วล่ะ เอ๊ นายจันนิ่งไปครู่หนึ่งใบหน้าของเขาเคร่งเครียดขึ้นทันทีความขี้เกียจและความถือดีเข้าครอบงำ ไม่ได้หรอก ข้าจะยอมได้อย่างไร ข้าเป็นสามีเป็นเจ้าของบ้านเป็นคนวางแผนทุกอย่างถ้าหล่อนขัดขืนข้าก็จะเตะเมียของข้าอย่างนี้แหละ และทันทีที่เขาพูดจบนายจันก็ยื่นเท้าข้างขวาที่ว่างเปล่าออกมาจากผ้าห่มด้วยความฮึกเหิมตั้งใจจะสาธิตการเตะสั่งสอนเมียในจินตนาการของเขา และหลังจากนั้นก็เกิดเสียงดังโครม เท้าของเขาไม่ได้สัมผัสกับอากาศอย่างที่คิดแต่มันปะทะเข้ากับโอ่งข้าวสารที่วางอยู่ปลายเตียงเข้าอย่างจัง บรรยากาศตอนนั้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวราวกับฟ้าผ่าในกระท่อมที่เงียบสงบโอ่งดินเผาขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความขี้เกียจแตกออกเป็นเสียงๆพร้อมกับเสียงเพลงอันน่าใจหาย ข้าวสารสีขาวสะอาดจำนวนมหาศาลทะลักออกมาดุจกระแสน้ำ ไหลผ่านร่องพื้นกระดานที่ผุพัง ลงไปสู่ใต้ถุนกระท่อมเบื้องล่างอย่างรวดเร็วนายจันผงะลุกขึ้นนั่งช้าๆด้วยใบหน้าซีดเผือดดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง และส่งเสียงร้องตกใจออกมา ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงหมูอูดอูดดังขึ้นมาจากใต้ถุน นายจันก้มลงมองร่องพื้นกระดานเขาเห็นข้าวสารของเขาที่เคยเป็นวัวควายและเมียในอนาคต บัดนี้กลายเป็นอาหารอันโอชะของบรรดาหมูของเพื่อนบ้านที่มาคุ้ยเขี่ยกินอย่างเอร็ดอร่อย เฮ้ยไม่นะวัวของข้าควายของข้าและก็เมียของข้า เขาได้แต่นั่งมองซากโอ่งข้าวที่แตกสลายและกองข้าวสารที่หายวับไปกับตาด้วยความโศกเศร้าอย่างยิ่งยวด ความขี้เกียจของเขาไม่ได้นำพามาซึ่งความสำเร็จแต่กลับนำมาซึ่งการทำลายโอกาสเพียงครั้งเดียวที่เขาจะได้รับ และเขาก็ได้เรียนรู้ว่า แม้ความฝันก็ยังคงต้องใช้ความพยายามในการดูแลรักษาไม่ใช่เพียงแค่การเตะสั่งสอนในจินตนาการของตนเอง เรื่องความสามัคคี ในเช้าตรู่วันหนึ่ง อากาศเย็นชื้นของรุ่งอรุณยังคงปกคลุมผืนดินกลิ่นไอดินผสมกับกลิ่นขี้เลื่อยลอยนวลอยู่ในโรงเรือนเล็กๆที่เป็นทั้งบ้านและที่ทำงานของช่างไม้ผู้ยากจน ดวงอาทิตย์สีส้มอมชมพูเพิ่งจะทอแสงจับขอบฟ้าได้ไม่นานนัก แสงสีทองอ่อนๆลอดผ่านช่องไม้ของผนังโรงเรือนส่องกระทบฝุ่นละอองที่ลอยเต้นระบำอยู่ในอากาศเป็นภาพที่งดงามและแสนคุ้นเคยที่บ่งบอกถึงการเริ่มต้นของวันทำงานที่หนักหน่วง ช่างไม้หนุ่มที่ร่างกายกำยำใบหน้าเปื้อนฝุ่นและเหงื่อกรุ่นๆของเมื่อวานยืดตัวตรงขึ้นเขาหยิบเสื้อแขนยาวสีซีดขาดรุ่งริ่งขึ้นสวม ทว่าขณะที่มือกำลังเอื้อมไปหยิบเครื่องมือประจำวันความผิดปกติก็เริ่มคลืบคลานเข้ามา เขาเริ่มต้นด้วยการคว้าค้อนเหล็กที่ด้ามจับเป็นรอยเหงื่อและร่องรอยการใช้งานนับไม่ถ้วน แต่เมื่อเขาพยายามจะกำด้ามค้อนนั้นมือขวาของช่างไม้กลับไม่ยอมตอบสนอง นิ้วทุกนิ้วเหมือนถูกปลดสลัก นิ้วหัวแม่มือข้างขวาอ่อนปวกเปียกเสียจนไร้เรี่ยวแรงราวกับเป็นเนื้อที่ถูกแช่แข็ง ช่างไม้ต้องใช้กำลังจากฝ่ามือและนิ้วที่เหลือช่วยประคองค้อนไว้ได้แค่หลวมๆ เสียงค้อนกระทบกับโต๊ะทำงานดังแผ่วเบาแกรกๆเมื่อเขาพยายามยกมันขึ้นแต่ก็ต้องวางลงอย่างท้อแท้ความรู้สึกหงุดหงิดถูกแทนที่ด้วยความประหลาดใจ เมื่อเขาหันไปหยิบไม้กระดานสนสีอ่อนแผ่นหนึ่งขึ้นมาวางบนแท่นเลื่อยเขาจ้องมองไปยังรอยเส้นดินสอที่ขีดไว้สำหรับการตัดและคว้าเลื่อยปื้นใหญ่ขึ้นมาถือใบเลื่อยคมกริบสะท้อนกับแสงอาทิตย์ยามเช้าเล็กน้อยเขาออกแรงเริ่มต้นแต่นิ้วมือขวาทั้ง5นิ้วกลับแข็งทื่อและหมดแรงจับด้ามเลื่อยนั้นไว้เสียดื้อๆกล้ามเนื้อที่เคยตึงเปรี้ยราวกับเหล็กกลับอ่อนยวบยาบเหมือนเส้นด้าย ช่างไม้พยายามฝืน เขากัดฟันสู้แต่ในที่สุดเสียงเลื่อยปื้นนั้นก็ตกลงบนพื้นจนเสียงดังสนั่น เมื่อใบเลื่อยกระทบกับพื้นดินแข็งภายในโรงเรือนมันเป็นเสียงที่เหมือนกับประกาศความพ่ายแพ้ของผู้ชายผู้ไม่เคยยอมแพ้ ช่างไม้จึงหยุดทำงานร่างกายที่เคยเต็มไปด้วยพลังตอนนี้เขายืนนิ่งราวกับรูปปั้น เขาจ้องมองดูมือขวาของเขาเอง มือที่เคยสร้างบ้านสร้างเครื่องเรือนและหาเลี้ยงครอบครัว ช่างไม้ขยับนิ้วพยายามสั่งการให้มันกำแน่นแต่สิ่งที่ตอบสนองกลับคืนมาก็คือความเฉยชาและความเจ็บแปลบที่ไร้สาเหตุ เขาประหลาดใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากเพราะเขาเป็นชายหนุ่มที่แข็งแรงและมีสุขภาพดี กล้ามเนื้อของเขายังคงเต้นตุบๆภายใต้ผิวหนังที่เต็มไปด้วยร่องบาดแผลจากการทำงาน เขาจึงได้แต่เพียงบ่นพึมพำกับตัวเอง เมื่อคืนนี้ เราก็ได้นอนหลับอย่างเพียงพอในกระท่อมเล็กๆหลังโรงเรือนแล้ว ตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเลยนี่นา และทำไมแขนข้างนี้ถึงทำอะไรไม่ได้ บรรยากาศในโรงเรือนพลันเปลี่ยนไปจากที่เคยอบอุ่นด้วยกลิ่นไม้และเสียงทำงานก็กลายเป็นความเงียบสงบอันน่าอึดอัด แสงแดดที่เคยให้ความหวังเริ่มดูเย็นชา ช่างไม้รู้สึกถึงเหงื่อเย็นๆที่ผุดขึ้นมาบนหน้าผากช่างไม้เริ่มรู้สึกหวาดกลัวอย่างแท้จริง มันไม่ใช่ความกลัวความยากจนแต่เป็นความกลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็นเขาเคยได้ยินเรื่องเล่าจากคนแก่ในหมู่บ้านว่า ต้นไม้บางต้นมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ และความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในสมองของเขาอย่างรวดเร็ว หรือว่าผีที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ที่เราตัดมาทำไม้กระดานเขาจะโกรธเอา และตอนนี้เขากำลังทำร้ายมือขวาของเราเพื่อแก้แค้นจะเป็นไปได้หรือไม่นะ แผ่นไม้ที่เขากำลังจะเลื่อยดูราวกับซากศพของยักษ์ใหญ่ที่นอนทอดตัวอยู่ตรงหน้า ฮะ ถ้าหากนี่เป็นคำสาปจริงๆ หากมือขวาเราทำงานไม่ได้อีกต่อไปล่ะ เราจะสร้างสิ่งใดได้อีก เราจะถือค้อนได้อย่างไร เราจะหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวเราได้อย่างไร ในยามที่ลูกน้อยยังต้องการอาหาร และภรรยายังคงรอคอยการกลับบ้าน เฮ้อ ไม่ได้แล้ว เราจะทำอย่างไรดี เมื่อคิดเช่นนั้นแล้วเขาก็หันไปมองรอบๆโรงเรือน เครื่องมือทั้งหมดดูเหมือนกับวัตถุที่ล้อเลียนความอ่อนแอของเขา เลื่อย สิ่ว และค้อน ทั้งหมดนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่กำลังจะพังทลายลง เพียงเพราะแค่มือขวาข้างเดียวไม่ยอมทำตามคำสั่ง ช่างไม้จึงพยายามควบคุมสติ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เราอย่าเพิ่งคิดไปอย่างนั้นเลย มันอาจจะใช้งานไม่ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นก็ได้ ความสิ้นหวังไม่สามารถหยุดยั้งชายหนุ่มที่มีพลังและสติปัญญาเช่นเขาได้ เขาเป็นคนที่ผ่านการศึกษามาพอสมควร และไม่เชื่อในโชคลางงมงายเสียทั้งหมด เขามองปัญหาด้วยเหตุผล จะเป็นผีหรือเป็นเส้นเอ็นที่เสื่อมสภาพ เราก็ต้องทำงานต่อไป เขาพึมพำกับตัวเอง ดวงตาฉายแววแน่วแน่ เนื่องจากช่างไม้ผู้นี้เป็นชายหนุ่มที่มีความคิดก้าวหน้า เขาจึงตัดสินใจเปลี่ยนยุทธวิธีในทันที ในเมื่อเขาไม่สามารถใช้มือขวาทำงานได้ เขาก็ควรจะใช้มือซ้ายทำงานแทน เขาได้หยิบค้อนขึ้นมาด้วยมือซ้ายที่ดูเถอะทะ ค้อนหนักอึ้งในมือที่ไม่คุ้นเคยนั้น รู้สึกเหมือนเพิ่งหัดใช้เครื่องมือครั้งแรก แม้ตอนแรกเขาจะทำงานได้อย่างงุ่มง่าม การตอกตะปูแต่ละดอกเต็มไปด้วยความยากลำบาก และเสียงหัวค้อนก็ตีพลาดเป้าบ่อยครั้ง บางครั้งก็เฉียดโดนนิ้วมือข้างซ้ายของตัวเองด้วยซ้ำ เขาพยายามจับด้ามเลื่อยด้วยมือซ้าย เขาได้เริ่มเลื่อยไม้กระดาน ทำให้เกิดรอยหยักที่ไม่สม่ำเสมอ เลยติดขัดและฝืดกว่าปกติมาก แต่เขาก็ยังคงมุมานะ ฝึกฝนในทันทีที่เกิดปัญหาขึ้น และในไม่ช้าก็คงเกิดความชำนาญ และคงสามารถใช้มือซ้ายของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพไปเอง นี่คือความเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ที่เขาถือไว้ และช่างไม้จึงทำงานสร้างบ้านของเขาต่อไปโดยใช้มือซ้ายเป็นหลัก โรงเรือนจึงกลับมามีเสียงดังปังๆของการตอกตะปูอีกครั้ง แม้จะฟังดูขลุกขลักและขาดจังหวะไปบ้าง แต่อย่างไรก็ตามความคิดเรื่องอาถรรพ์ก็ยังคงติดตามหลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเวลา ขณะที่เขาตอกตะปูด้วยมือซ้ายอย่างแข็งขัน เขาก็มองไปยังแผ่นไม้ที่วางกองอยู่ด้วยความระแวง เขามั่นใจว่าผีที่สิงอยู่ในต้นไม้ที่เขาตัดมา คงกำลังแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อก่อกวนและทำร้ายเขา มันเป็นเกมที่มองไม่เห็น และตอนนี้ศัตรูก็คงกำลังหัวเราะเยาะความพยายามที่ผิดข้างของเขาอยู่ แต่และแล้วสิ่งที่คาดการไว้ก็เป็นจริงอีกครั้ง เมื่อมือซ้ายของเขาที่ไม่เคยชินกับงานหนักเช่นนี้ก็เริ่มหมดแรงอย่างรวดเร็ว กล้ามเนื้อแขนซ้ายที่ใช้เพียงประคองและถือของมาตลอดชีวิต ตอนนี้ต้องแบกรับแรงเหวี่ยงของค้อนและการออกแรงเลื่อยซ้ำๆ มันปวดร้าวอย่างรุนแรงจนแทบจะชา แต่เมื่อช่างไม้คิดถึงภรรยาและบุตรของเขา ภาพใบหน้าเล็กๆที่กำลังรออาหารและเครื่องนุ่มห่มก็ผุดขึ้นมาในมโนสำนึกทันที เขาก็มุมานะทำงานต่อไป ไม่ว่ามือซ้ายจะเมื่อยล้าสักปานใดก็ตาม เขาพักเพียงเล็กน้อย ใช้มือซ้ายตักน้ำขึ้นดื่มจากหม้อดินข้างเสาโรงเรือน แล้วก็กลับไปทำงานต่อด้วยเหงื่อที่ไหลโซมกาย ช่างไม้ผู้นี้เป็นคนดี ความดีของเขาไม่ใช่แค่การทำงานหนักเพื่อครอบครัว เขาคอยดูแลครอบครัวของเขาอยู่เสมอๆ ทั้งยังเป็นที่รักใคร่ของคนในหมู่บ้าน และสิ่งที่ทำให้จิตใจของเขายังคงเข้มแข็งอยู่ได้ท่ามกลางความหวาดกลัวก็คือธรรมะ ความมีสติ ความไม่ประมาท และการทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ คือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเขาไว้ สู้ต่อไปเถอะเรา มือข้างเดียวก็ต้องทำได้ เพื่อครอบครัวของเรา เขากัดฟันลงมือเลื่อยไม้กระดานแผ่นนั้นอีกครั้ง แม้การเคลื่อนไหวจะเชื่องช้า แต่ก็มั่นคงด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ของสามีและบิดา มือซ้ายของช่างไม้เริ่มสั่นเทาและอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ด้วยความล้าจากการทำงานที่ไม่คุ้นเคย แต่เขาก็ต้องตอกตะปูตัวสุดท้ายเพื่อจบแผ่นไม้แผ่นนี้ให้ได้ เขาใช้มือขวาหยิบตะปูขึ้นมาตัวหนึ่งอย่างระมัดระวัง ใช้สมาธิทั้งหมดที่เหลืออยู่ เพื่อควบคุมนิ้วที่อ่อนปวกเปียก และได้ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ของมือขวาคีบตะปูไว้ ตะปูโลหะเล็กๆนั้นเย็นเฉียบเมื่อสัมผัสกับผิวหนังที่ชาหนึบของเขา ช่างไม้เล็งหัวตะปูไปที่จุดที่หมายไว้ ในขณะที่ใช้ค้อนในมือซ้ายตอกตะปูตัวนั้น พลังที่เหลืออยู่ทั้งหมดก็ถูกส่งผ่านไปที่ด้ามค้อน และวินาทีนั้นเอง ความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดก็เกิดขึ้น ปรากฏว่านิ้วหัวแม่มือนั้นห้อยลงมาอย่างกระทันหัน ราวกับเส้นประสาทถูกตัดขาด และลากนิ้วชี้ให้ตามมันลงมาด้วย เสียงดังเปรี้ยง เมื่อช่างไม้ทุบค้อนลงไป ตรงที่ตะปูควรอยู่ ค้อนอันนั้นก็โดนนิ้วชี้เข้าโดยแรง เสียงเหล็กกระทบกระดูก ดังก้องสนั่นในความเงียบยามเช้า ตามมาด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส ที่แล่นแปลบจากปลายนิ้วไปถึงโคนแขนและสมอง ซึ่งเป็นผลทำให้เขาได้รับความเจ็บปวดอย่างมาก ช่างไม้สะบัดมือขวา กุมนิ้วที่ปวดร้าวไว้ในอ้อมแขนซ้าย ร่างกายพับงอด้วยความทรมาน แต่แล้วเสียงที่ดังออกมาจากความเจ็บปวดนั้น กลับทำให้เขาต้องผงะ เฮ้ย ไอ้บ้านี่ ไปลงนรกเสียไป เสียงแหบพร่าและเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดดังออกมา ถึงแม้ช่างไม้ผู้น่าสงสารจะรู้สึกเจ็บปวดมาก เขาก็ถึงกับผงะและแทบจะไม่เชื่อตัวเอง เพราะเขาไม่เคยกล่าวคำหยาบเช่นนั้นเลยในชีวิต เขาเป็นชายผู้ใฝ่ธรรมะและระมัดระวังวาจามาโดยตลอด แต่คำหยาบเหล่านี้ไม่ได้ออกมาจากริมฝีปากของเขา แต่มันกลับมาจากนิ้วชี้ของมือขวาของเขาซึ่งได้รับความเจ็บปวดเนื่องจากถูกค้อนทุบ นิ้วชี้ที่บวมแดงกำลังสั่นเทาและพูดออกมาเอง แกน่ะสิไอ้บ้า นิ้วหัวแม่มือซึ่งถูกโดนว่าอย่างหยาบคายได้ตอบโต้ขึ้น เสียงของมันทุ้มกว่าและเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ข้าแสนจะเกลียดและเบื่อหน่ายในท่าวางโตของเจ้าเหลือเกิน ทันใดนั้นมือขวาของช่างไม้หนุ่มผู้นี้ก็ดูราวกับมีชีวิตเป็นของมันเอง และเป็นอิสระจากส่วนอื่นๆของร่างกายของเขา นิ้วหัวแม่มือและนิ้วอื่นๆ เริ่มปะทะผลักไสและปลุกปล้ำกันอย่างพลวัน พวกมันงอเข้าหากัน ชี้ใส่กัน และยังส่งเสียงด่าทอกันด้วยถ้อยคำหยาบคาย เป็นการดูหมิ่นซึ่งกันและกันด้วย ข้าคือนิ้วที่สำคัญที่สุด นิ้วหัวแม่มือพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหยิ่งผยอง นักปราชญ์กล่าวว่า หากไม่มีข้า เผ่าพันธุ์มนุษย์จะไม่มีวันมีความสามารถที่จะถือเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆไว้ได้ ดังนั้นข้าจึงเป็นนิ้วที่อยู่อันดับแรกของมือ และยิ่งกว่านั้น ข้ายังเป็นส่วนเดียวของร่างกายทั้งหมดของมนุษย์ ซึ่งแสดงสัญลักษณ์แห่งความเป็นหนึ่งของแต่ละบุคคล เมื่อนิ้วหัวแม่มือพูดจบ นิ้วชี้ก็พูดตามขึ้นว่า โอ้ย เจ้าช่างหลงตัวเองเสียเหลือเกิน คำว่าลายนิ้วมือ แสดงว่าข้าต่างหากที่เป็นผู้แสดงความเป็นหนึ่งของแต่ละบุคคล ไม่ใช่เจ้า ยิ่งกว่านั้นข้ายังเป็นผู้ที่ชี้ทิศทางและชี้สิ่งต่างๆอีกด้วย ไม่ทันพูดจะจบดี นิ้วกลางก็พูดขึ้นบ้าง ข้าทนฟังเจ้าทั้งสองคุยโวไม่ไหวแล้ว เสียงของมันทุ้มและหนักแน่น ข้าคือนิ้วที่ยาวที่สุดและใหญ่ที่สุด ขนาดจะต้องมีความสำคัญอย่างแน่นอน มันสะบัดตัวเองแสดงอำนาจ เฮ้อ ขนาดแต่เพียงอย่างเดียวไม่มีความหมายอะไรเลย นิ้วนางพูดขึ้น เสียงของมันอ่อนโยนแต่แฝงด้วยความจริงจัง ดินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งจะสำคัญกว่าทองชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งได้อย่างไร ข้านี่แหละคือผู้ที่สวมแหวนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการแต่งงาน การแต่งงานซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองอันศักดิ์สิทธิ์ระหว่างวิญญาณสองดวงของมนุษย์ และไม่ทันพูดจะจบดี นิ้วก้อยก็พูดขึ้นบ้าง ข้ามีเรื่องจะบอกให้พวกเจ้ารู้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น นิ้วก้อยพูด ข้ารู้ตัวดีว่าข้าเป็นนิ้วที่เล็กที่สุดและไม่มีค่ามากที่สุดในมือ แต่อย่างไรก็ตาม ข้ารู้ดีว่าเป็นไปไม่ได้ที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบด้วยเนื้อและกระดูกอย่างเช่นพวกเราจะมีความสำคัญหรือคงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ ข้ารู้ความจริงข้อนี้ดี ดังนั้นถึงแม้ข้าจะเป็นนิ้วที่เล็กที่สุด แต่ข้าก็ฉลาดที่สุด การโต้เถียงดำเนินไปอย่างดุเดือดท่ามกลางความปวดร้าวและความหวาดกลัวของช่างไม้ ขณะนั้นเองช่างไม้ก็โกรธจัดมาก ความโกรธที่สั่งสมมาจากความเจ็บปวดจากร่างกาย ความหวาดกลัวต่อโชคชะตา และความบ้าคลั่งที่เห็นอวัยวะของตัวเอง แตกแยกและก้าวร้าว ความโกรธนี้ได้ทำลายความอดทนของชายผู้ยึดมั่นในธรรมะลงอย่างสิ้นเชิง เขาส่งเสียงบริพาทด้วยคำหยาบคายออกมาเป็นครั้งแรกในชีวิต คำที่เขาไม่เคยคิดว่าจะพูดออกมา พร้อมกับทุบมือข้างขวาลงบนไม้กระดานเสียงดังปัง การทุบนั้นเต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะหยุดความบ้าคลั่งนี้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยความเจ็บปวดสักเพียงใด <laughs> ไอ้พวกนิ้วงี่เง่าทั้งหลาย จงไปลงนรกกันให้หมดไป แรงทุบมือของช่างไม้ทำให้ความทะนงตนและความเห็นแก่ตัวได้เพ่นหนีออกไปจากนิ้วมือขวาทั้งหลาย ซึ่งกำลังทะเลาะกันอยู่ ความเจ็บปวดจากแรงทุบได้กลบเสียงทะเลาะวิวาทของพวกมันลงทันที ราวกับความเจ็บปวดจากภายนอกได้เชื่อมโยงพวกมันเข้าด้วยกันอีกครั้ง ช่างไม้ถอนหายใจหอบที เขามองดูนิ้วมือที่บวมช้ำและแดงก่ำ แต่ตอนนี้พวกมันสงบลงแล้ว นับตั้งแต่นั้นมา นิ้วมือขวาของช่างไม้หนุ่มผู้นี้ ทุกนิ้วกลับมารวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวภายใต้คำสั่งของจิตใจ ช่างไม้ค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบค้อนและตะปูขึ้นมาใหม่ คราวนี้มือขวาของเขาสามารถกำด้ามค้อนได้อย่างมั่นคงและแข็งแรง ความรู้สึกที่หายไปได้กลับคืนมาอย่างน่าอัศจรรย์ และช่างไม้ก็สามารถหารายได้มาเลี้ยงดูครอบครัวเขาเป็นอย่างดี และสำหรับตัวเขาเองเขาก็ได้เรียนรู้ว่า ความสามัคคีนั้นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่แม้แต่อวัยวะที่เล็กที่สุดก็ขาดไม่ได้